จะเจอตรงนี้นะ
วางมันเป็นเกียร์
อืม อันนี้อันนี้หลักหลัก เอาเก็บ
เป็นหนี้นอกระบบด้วยใช่ไหมครับ
ที่ศาล
แล้วมีที่ไหน
คดี
ก็เลย ก็เลย
สหกรณ์
ติดต่อชาวบ้านเพื่อมาทำเรื่องนี้เพื่อเอาตังค์มาหมุนใช้ก่อน
ใช่ค่ะ
ใช้ใช้เอาเงินไปทำอะไรเอามาใช้ มันถ้ากินปกติอยู่ปกติเนี่ยมันไม่ต้องกู้เงินเลยจากสถาบัน
ใช้หนี้อะไรเงี้ย
เอาไปรับจ้างหมุนนอกระบบไหมปล่อยเงินกู้อะไรมีไม่มีด้วย ไม่อย่างนั้นหมายว่าถ้าคดีมันก็มันก็ไม่ควรของสหกรณ์
เป็นหนี้สหกรณ์เท่าไหร่ครับพี่
สหกรณ์ประมาณสามแสนกว่า
สามแสน กรุงไทย กรุงไทยเท่าไหร่
ไทยห้า
ห้าสามแสน
มันก็ไม่ได้
นอกนอกระบบอะ
นอกระบบ
ระบบก็
เป็นล้าน
ก็รวมๆแล้วก็ประมาณ ดอกเบี้ยด้วย
เข้าใจเอาเงินไอ้นอกระบบเนี่ยเอาไปทำอะไรรับเหมาหรือไปให้คนอื่นยืมหรืออะไรต่างๆมันต้องมีเงินจำนวนเยอะ
ก็เหมือน ก็เหมือนเงินขาดมือ
ขาดมือเฉยนะแต่ว่าโป๊ะซ้ายโป๊ะขวาไปยังไง
นั่นแหละค่ะไม่ได้เอามา
ตอนนี้มีหนี้สินอยู่เท่าไหร่ที่ทาง ทวงเรา กับสามี
รวมแล้ว
ทวงเรา
ก็ เกือบล้าน
สุสุสุเชษฐ์วาทอง
คนค้ำ
เป็นครับเป็นญาติไหม
เป็นเพื่อนร่วมงาน
เพื่อนร่วมงานส่วนจักรวุฒิที่เป็นแฟนถูกไหมจักรวุฒิโดนโดนไปด้วยถูกไหม
แต่เขารู้ที่ทำงานอะไรกัน อบตเป็น พนักงาน
พนักงานอะไร
ก็เป็น พนักงานกัน
ออกด้วยกัน นี่รับเหมาอะไร รับเหมา
พี่เอาไหมเดี๋ยวผมไปเอาในรถ มีมี
ในออมสินของหนู
ผมก็ไม่อยากใช้เวลาตรงนี้นานเนาะ
ที่ไปเองออกมา
อันนี้เป็นหมายค้นจากสำนักงานเทศบาลตำบลวังวง เมื่อกี้มีท่านปลัดนำตรวจค้นด้วย
นำนำนำค้น
เซ็นชื่อตรง
ที่เก็บไว้เลย
ตรงนี้นะครับข้างบนนี้ครับ
ข้างล่างเขียนตัวเต็ม
เขียนตัวสวย